ดอกไม้พวกนี้สวยจัง แล้วดูไม้ไม้ร่วงเดี๋ยวนะ ฉันก็ว่าไงแล้วนะ แต่นายอะ คาเนกิเคน เก่งดีดิคาเนกิเคน
教えてよ教えてよその仕組みを。僕の中に誰かいるの。